สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kit in Life Channel Blueberry ถือเป็นสุดยอดของอาหารเลยนะคะ เรียกว่า superfood เลย
Sweet.
Sweet.
มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจาก Blueberry เนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็น และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายในหลายๆด้านนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของ Blueberry ที่มีต่อผู้สูงอายุนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้คิตตี้ได้รับเชิญให้มาที่บ้านเพื่อนสนิทค่ะ เพราะว่า Blueberry กำลังดกเลยค่ะ และก็เป็น Blueberry ที่ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อแรกของ Blueberry เลยนะคะ ช่วยบำรุงสมองและความจำค่ะ คือเป็นประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดสำหรับผู้สูงอายุนะคะ สารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ Blueberry มีสีน้ำเงินม่วงค่ะ มีคุณสมบัติสำคัญ คือช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์สมอง ช่วยปกป้องสมองจากอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบในสมองด้วยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเซลล์ประสาท ทำให้ความจำระยะสั้นดีขึ้น การตัดสินใจและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำได้ดีขึ้นค่ะ ลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อม การทาน Blueberry เป็นประจำจะมีส่วนช่วยชะลอการเกิดโรคเหล่านี้ได้ ส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด โรคหัวใจและความดันโลหิตสูงเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ Blueberry ช่วยช่วยได้โดยลดความดันโลหิต สารใน Blueberry ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและยืดหยุ่นขึ้นค่ะ ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี คือตัว แอล ดี แอล นั่นเอง ช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดชันของไขมันเลว ซึ่งเป็นสาเหตุของการอุดตันในหลอดเลือด ป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงหัวใจและสมองด้วยค่ะ บำรุงสายตา ดวงตาเป็นอวัยวะที่เสื่อมลงตามวัยนะคะ Blueberry มีสารที่ช่วยชะลอการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุ ป้องกันต้อกระจก สารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องเลนตาจากความเสื่อม เพิ่มความสามารถในการมองเห็นในที่มืด คือเขาช่วยให้ดวงตาเนี่ยปรับสภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นค่ะ ช่วยระบบย่อยอาหารและขับถ่าย ผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีปัญหาท้องผูกนะคะ บลูเบอร์รี่มีใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์เนี่ยสูงมาก ช่วยป้องกันอาการท้องผูกนะ ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ ส่งเสริมสุขภาพของลำไส้นะคะ เป็นอาหารให้กับแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ ทำให้ลำไส้เนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ เสริมสร้างกระดูก คือ Blueberry เนี่ยนะคะ มันอุดมไปด้วย วิตามินเค นะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อสุขภาพกระดูกมากๆค่ะ โดยที่เขาจะช่วยในการนำเอาแคลเซียม ไปใช้เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ ช่วย ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แม้ว่า Blueberry จะมีรสหวานนะคะ แต่ก็เป็นผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ แล้วก็มีใยอาหารสูงจึงช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานหรือว่า มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานค่ะ และนอกจากนั้นยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยค่ะ ด้วยปริมาณวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ Blueberry ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น ลดโอกาสการติดเชื้อต่างๆได้ง่ายค่ะ วิธีการรับประทานที่เราแนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะ คือเราสามารถผสมกับอาหารเช้าค่ะ คือใส่โยเกิร์ตข้าวโอ๊ตหรือว่าซีเรียลเนี่ย เพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่าของอาหารได้ด้วยนะคะ แต่คิตตี้ชอบเอามาทำสมูทตี้ค่ะ เอามาปั่นรวมกับนมโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้อื่นๆที่เราชอบอะค่ะ แล้วดื่มสดชื่นมากเลยค่ะ เหมาะสมกับผู้สูงอายุที่มี ปัญหาเกี่ยวกับการเคี้ยวด้วยนะคะ แต่ถ้าเราทานสดจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยค่ะ เนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาเก็บกันสดๆเลยนะคะ แล้วก็ทานกันสดๆเลยค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปแล้วก็ที่นี่เป็นสวนออร์แกนิกค่ะ ไม่มีสารพิษใดๆ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใดๆ เราสามารถที่จะทานได้เลยค่ะ เนี่ยเราทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ ก็มาเก็บบลูเบอร์รี่ทานกันเป็นอาหารว่างหรือว่าแทนขนมหวานได้เลยนะคะ <laughs> และนอกจากนั้นนะคะ บลูเบอร์รี่แบบแช่แข็งเนี่ยก็ยังคงคุณค่าของโภชนาการไว้นะคะ ซึ่ง เราสามารถนำมาปั่นเป็นสมูทตี้หรือว่าใส่ในโยเกิร์ต หรือว่าจะทานกับซีเรียลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเรามีมากนะคะ เราก็เนี่ยค่ะเก็บไปแล้วก็เอาเข้าฟรีซไว้เลย เอาไว้ใช้ได้เป็นปีนะคะ การทาน Blueberry มากเกินไปนี่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารค่ะ เอ่อ คือ Blueberry เนี่ยมันมีใยอาหารสูงใช่ไหมคะ คือถ้าเราไม่เคยชินเนี่ย แล้วทานมากๆในเวลาเดียวกันเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดมีอาการท้องอืด มีแก๊สในกระเพาะ หรืออาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องปวดบิดได้นะคะ มีอาการท้องเสียได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทานอาหารที่มีใยอาหารสูงเนี่ยนะคะ ควรค่อยๆเพิ่มปริมาณ Blueberry ในแต่ละวันนะคะ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารได้ปรับตัว แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำตามมากๆนะคะ ผลกระทบต่อการแข็งตัวของเลือดค่ะ เพราะว่า Blueberry เนี่ยเป็นแหล่งที่ดีเลยนะคะ ของวิตามินเค ซึ่งมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการให้เลือดแข็งตัว ดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่เนี่ยต้องปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ ว่าจะทาน Blueberry ได้มากน้อยแค่ไหน คือไม่จำเป็นต้องงดการทาน Blueberry แต่ว่าอาจจะต้องทานเป็นประจำสม่ำเสมอ ซึ่งคุณหมอจะได้ปรับจำนวนยาหรือว่าปริมาณยาให้เหมาะสมค่ะ มีความเสี่ยงจากสารออกซาเลตค่ะ คือว่า Blueberry เนี่ยมีสารออกซาเลตเนี่ยในระดับปานกลางนะคะ สารเนี้ยมันสามารถจับตัวกับแคลเซียมและก่อตัวเป็นผลึกได้ค่ะ คือความเสี่ยงก็คือสำหรับผู้ที่มีประวัติเป็นนิ่วในไตอะค่ะ ชนิดแคลเซียมออกซาเลตเนี่ย ซึ่งเป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุดนะคะ ในการบริโภคอาหารที่มีออกซาเลตสูงๆเนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นประจำอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการกลับมาเป็นนิ่วซ้ำได้ค่ะ สำหรับคำแนะนำก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงเรื่องนิ่วในไตเนี่ยนะคะ ก็ควรจำกัดการทานอาหารที่มีออกซาเลตสูงๆ ซึ่งรวมถึงการทาน Blueberry ในปริมาณที่เหมาะสมด้วยค่ะ ปริมาณน้ำตาลและแคลอรี่ค่ะ ถึงแม้ว่าไอ้ Blueberry เนี่ยมันจะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ แต่การทานในปริมาณที่มากจริงๆอะค่ะ เช่นทานกันเป็นกิโลกิโลเนี่ย ก็เท่ากับว่าร่างกายจะได้รับน้ำตาลฟรุกโทสและแคลอรี่ไปในปริมาณที่สูงนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักอย่างเข้มงวดอะนะคะ หรือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะ เขาต้องนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอย่างเคร่งครัดเนี่ย ดังนั้นการที่ว่าเราทาน Blueberry เนี่ย เราก็ต้องระวังเรื่องปริมาณด้วยค่ะ แล้วทีนี้ปริมาณแค่ไหนล่ะคะที่เรียกว่ามากเกินไป สำหรับคนทั่วไปนะคะที่มีสุขภาพดีเนี่ยนะคะ การทาน Blueberry วันละ หนึ่งถึงสอง ถ้วยตวงเนี่ย หรือปริมาณประมาณ เอ่อ หนึ่งขีดถึง สามขีดนะคะ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง สามร้อย กรัมเนี่ย ถือว่าปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่าการจะเกิดปัญหาจากใยอาหารได้นั้นเนี่ย มักจะต้องทานในปริมาณที่มากกว่านี้อย่างต่อเนื่อง ถึงจะมีผลกระทบดังที่กล่าวไปข้างต้นน่ะนะคะ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ คิตตี้ได้นำมาจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์นะคะ เอ่อ แล้วก็สถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเดี๋ยวจะได้ อ่า แนบรายละเอียดมาพร้อมกับคลิปนี้ด้วยนะคะ เอ่อ ในประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขของไทยและคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างเช่นโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย มันก็จะมี เอ่อ บทความต่างๆที่ให้ความรู้ด้านสุขภาพและก็โภชนาการสำหรับคนไทยด้วยนะคะ นอกจากนั้นทาง ยู เอส ดี เอ นะคะ Food Data Center ของ อ่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ ก็มี เอ่อ ข้อมูลของกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ เอ่อ ที่เป็นมาตรฐานอ้างอิงด้านคุณค่าของโภชนาการของอาหารทั่วโลกอะค่ะ ก็นำหลายๆแหล่งมาประกอบกันนะคะ แล้วก็นำเสนอ เราสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ การเพิ่ม Blueberry เข้าไปในมื้ออาหารของพวกเราเนี่ยค่ะ ของผู้สูงอายุเนี่ย เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ในการดูแลสุขภาพของสมอง หัวใจ สายตา แล้วก็ร่างกายโดยรวมอะค่ะ ก็ขอให้ อ่า พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพดีโดยทั่วหน้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการที่จะกดไลค์กดแชร์ ร่วมแสดงความคิดเห็นในชุมชนของ Kit in Life สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วคิตตี้จะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกๆท่านต่อไปค่ะ Sweet Sweet
Sweet.
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ